คือประเด็นหนึ่ง ที่ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี มีการตั้งคำถามไปที่พรรคภูมิเพื่อไทยไม่ใช่ พรรคประชาชนคือ ดูจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการฮั้วสว
อืม
แล้วมาเสนอประเด็นเรื่องนายกชั่วคราว เหมือนมีประเด็นกับภูมิใจไทย ในทำนองว่า แล้วถ้าเกิดคดีฮั้วสวเนี่ย ไปตั้งรัฐบาลโดยคุณอนุทินเป็นนายก แล้วถึงเวลา คดีมันไม่ไปถึงไหน ใครมาเป็นรัฐมนตรีดี ยุติธรรมดูแล DSI ตั้งคำถามว่า พรรคประชาชน ดูจะไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือเห็นเป็นเรื่องเล็กหรือยังไงคดีฮั้วสว ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ก็จะเป็นเจ้าเดิม
คุณไอซ์รักชนก
ตอนนี้มีฉายาใหม่ไอรับจบ ในการตอบโต้ อันนี้ภาพไม่ได้ผิด ทำเอง ทำเป็นการถามตอบสาระสำคัญเป็นการตอบคำถามยังไงนะน้อง
คือทำคลิปชี้แจงว่าทำไมไอ้พรรคประชาชนทำไมไม่พูดเรื่องฮั้วสว
สรุปสั้นๆสักนิดหนึ่ง
คือคุณไอซ์สวมบทเป็นทั้งผู้ตั้งคำถามแล้วก็คนที่ตอบคำถามอย่างละเอียดนะคะไอ้เรื่องที่ว่าไม่แตะเรื่องฮั้วสวเนี่ยคุณไอซ์เธอบอกว่าจริงๆติดตามมาตลอดนะคะพรรคประชาชนติดตามเรื่องการฮั้วเลือกสวมาโดยตลอดอาจจะเป็นพรรคเดียวเลยด้วยซ้ำที่ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติในการเลือกสวตั้งแต่ยังเลือกไม่จบจนกระทั่งเลือกเสร็จแต่ว่าเนื่องจากอำนาจในการสืบสวนสอบสวนไปจนถึงการเอาผิดจับกุมคนทำผิดมาลงโทษมันเป็นอำนาจของรัฐบาลค่ะดังนั้นต้องย้อนไปถามทาง DSI มากกว่าว่าเขาทำงานไปถึงไหนแล้ว DSI อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐมนตรียุติธรรม
เพื่อไทย
เพื่อไทย
ไม่ใช่ ประชาชาติ
ใช่คุณทวี
แต่ใครก็มองว่าเพื่อไทย
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ถูกค่ะทีนี้ก็ถามต่อไปอีกเอาแล้วไหนบอกจะแก้ที่ต้นตอไงทำไมเฉยไฉอ่ะคุณไอซ์ก็ตอบว่าไม่ได้เฉยไฉที่บอกว่าแก้ที่ต้นตอก็คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นแหละค่ะที่จะทำให้องค์กรอิสระต้องไม่เป็นอิสระจากประชาชนแล้วก็มีทั้งหมด3ประเด็นด้วยกันนะเรื่องการเปลี่ยนระบบอะค่ะ ก็คืออย่างที่เราไล่ไปอะ ก็คือเดิมเนี่ยเสนอชื่อผ่านคณะกรรมการสรรหาได้ช่องทางเดียวใช่ไหมคะไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะคะก็ปรับเปลี่ยนใหม่ถ้าแก้รัฐธรรมนูญก็คือให้เสนอชื่อมาได้จากหลายช่องทางมาจากศาลสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านหรือว่าสว
สองคือวิธีโหวตให้สสกับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเข้ามาโหวตด้วยไม่ใช่เฉพาะสวและสามคือการถอดถอนลองไปดูไหม
ค่ะ ค่ะ
พรรคประชาชนทำไมไม่แตะเรื่องฮั้วสว
พวกเราเนี่ยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดมาตลอดพรรคประชาชนเป็นพรรคเดียวเลยด้วยซ้ำที่ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติของการเลือกสวตั้งแต่ยังเลือกไม่จบยันเลือกเสร็จแต่ถามว่าอำนาจในการสืบสวนสอบสวนไปจนถึงอำนาจในการเอาผิดหรือว่าจับกุมตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษเนี่ยเป็นอำนาจของใครเป็นอำนาจของรัฐบาลค่ะ
อย่าทำมาเป็นผู้เฉยไฉไหนบอกจะแก้ไขปัญหาที่ต้นตอไง
พรรคประชาชนไม่มีเฉยไฉและแก้ไขปัญหาที่ต้นตอเท่านั้นค่ะเรามีแก้2แบบนะคะสำหรับคนที่กล้าหาญชาญชัยเรามีเสนอแก้ทั้งระบบกับสำหรับคนที่ปอดแหกค่ะไม่เป็นไรไม่อยากแก้ทั้งระบบไม่เป็นไรเรามีเสนอให้แบบปรับเฉพาะจุดด้วยแบบแรกนะคะคือเปลี่ยนระบบประกอบด้วย3ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกที่มาต้องมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นให้สามารถเสนอชื่อได้จากหลากหลายช่องทางประเด็นที่2คือเลิกผูกขาดอำนาจการเลือกองค์กรอิสระไว้กับสวเพราะว่าสวไม่ได้ยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะข้อ3คืนอำนาจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสามารถดึงคนเหล่านี้ลงจากเก้าอี้ได้
โอ้ยแก้เยอะแยะอะไรขนาดนี้แก้เยอะขนาดนี้ใครเขาจะไปยอมให้แก้
ทำไมแทงหวยไม่ถูกแบบนี้นะว่าแล้วเชียวว่ามันต้องมีพวกปอดแหกค่ะเก่งแต่เกมการเมืองในสภาเก่งแต่กับพรรคประชาชนแต่พอจะให้ยกมือโหวตกฎหมายที่ก้าวหน้านั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่เอางั้นไม่เป็นไรนะคะพวกเราก็เตรียมมาให้แล้วค่ะมี2แพ็กเกจแบบแก้เล็กอันแรกก็คือแก้แค่เรื่องเดียวจากเดิมที่องค์กรอิสระต้องถูกรับรองโดยสวเท่านั้นเปลี่ยนให้เป็นรับรองโดยรัฐสภาคือสสกับสวมาร่วมรับรองด้วยกันค่ะหรือถ้าอันนี้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะพวกเรามีแพ็กเกจที่3เสนอให้แก้ข้อเดียวเหมือนกันก็คือคืนสิทธิ์ให้กับสสและพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้สสและประชาชน 20,000 คนสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้ค่ะ
แล้วจะมาแก้อะไรวันนี้มันจะไปทันอะไรเล่า
จริงๆถ้าใครจำได้เนี่ยพวกเราไม่ได้มาเสนอแก้วันนี้นะคะเราชวนแก้มาตั้ง2ปีกว่าแล้วค่ะแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกจนนายกโดนสอยไปคนนึงกำลังจะโดนสอยอีกคนนึงพวกเราก็เสนอทางออกมาตลอดทำไมถึงไม่มาช่วยกันแก้คะแล้วทำไมวันนี้เราถึงจะเสนอแก้ไม่ได้รัฐบาลไร้เสถียรภาพเสียงงอนแง่นก็จริงสสรัฐบาลเนี่ยไม่ชอบทำงานก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าพรรคฝ่ายค้านต้องหยุดทำงานไปด้วยนะคะ
พร่ำอยู่ได้ไม่รู้หรือไงว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้
รัฐธรรมนูญแก้ได้ค่ะถ้ามีเจตจำนงที่แน่วแน่และมีความจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและต้องมีความกล้าหาญทางการเมืองด้วยค่ะ
ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้
แก้ได้ค่ะนี่ไงทำมาให้เลือกแล้วสรุปอยากได้ร่างไหนคะเอาแบบแก้ทั้งระบบหรือร่างที่2หรือร่างที่3
ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญมันแก้ไม่ได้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 
แก้ได้ค่ะถ้าช่วยกันยังไงก็แก้ได้แน่นอน
ไอ้พวกพรรคประชาชน AR ก็จะแก้แต่รัฐธรรมนูญทำไมไม่แตะเรื่องฮั้วสว
ก็ไอคดีฮั้วสวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะคนบางกลุ่มอยากจะเข้ามาควบคุมสวเพราะรัฐธรรมนูญให้อำนาจสวในการเลือกองค์กรอิสระดังนั้นถ้าอยากควบคุมองค์กรอิสระก็ต้องเข้ามาควบคุมสวดังนั้นเราก็เลยบอกให้แก้ไขรัฐธรรมนูญไงคะ
อ่ะนี่บางช่วงนะเนี่ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามกันดูแก้รัฐธรรมนูญ ใน3ฉบับเกี่ยวกับองค์กรอิสระล้วนๆเลย ท้าทายจริงๆเพื่อไทยต้องแสดงให้เห็นแล้ว ไม่ต้องไปคิดเยอะ ว่าเดี๋ยวจะต้องไปใช้เสียงสว67 คน พรรคภูมิใจไทยเลิกคิดแล้วใช่ไหมเขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ
สวต้องใช้เสียง67 คนถึงจะผ่าน วัดใจกันเลย แล้วปล่อยภาระเป็นพรรคประชาชน พรรคส้ม ช่วยไปโน้มน้าวพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินหน่อยให้ช่วยไปโน้มน้าวสว ลองดู